รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Super Trip นะคะ รายการท่องเที่ยวแบบมีสาระสาระที่มาพร้อมกับซูเปอร์ไกด์สุดเจ๋งของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะซูเปอร์ไกด์ของเราที่ปีใหม่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักนั่นก็คือดีไซเนอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นอาชีพในฝันของปีใหม่เลยล่ะ และนี่ก็คือร้านของเขา ชื่อร้าน Heidi's Secret ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่า ขอก่อน ค่ะ และตอนนี้นะคะ ปีใหม่ก็มาอยู่กับดีไซเนอร์ซูเปอร์ไกด์สุดเจ๋งของเราแล้ว นั่นก็คือพี่ทิมนั่นเอง ก็เดี๋ยวให้พี่ทิมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
ครับ ชื่อทิมครับ เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ร้าน Heidi's Secret ครับ
ค่ะ คือแบบบอกเลยว่าเข้ามาแล้วแบบชอบร้านมาก ชอบออฟฟิศมาก น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
เอ่อจุดเริ่มต้นของ Heidi's Secret เนี่ย มันเริ่มมาจากยังไงคะ
เริ่มจากตอนนั้นพี่เพิ่งเรียนจบแฟชั่นใหม่ๆจากเมืองนอกมา แล้วก็บังเอิญกลับมาเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้ฝึกงานอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็มีเพื่อนสนิทชวนเปิดร้านที่สยาม เราก็เลยด้วยตอนนั้นที่โอกาสเข้ามา ก็เลยลองเปิดร้านที่สยามดู ก็ทำไปทำมาก็ปีนี้เข้าปีที่ สิบสองละที่ทำเสื้อผ้า
โหนานเหมือนกันเนาะ
ใช่
แนวเสื้อผ้าหรือคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยคะที่พี่ทิม
แนวเสื้อผ้าของพี่ พี่เรียกเสื้อผ้าพี่ modern vintage มั้ง เสื้อผ้าพี่ส่วนใหญ่แรงบันดาลใจจะมาจากพวกเสื้อผ้าวินเทจอะไรเงี้ย
อืมโอ้ยหนูก็ชอบนะ
เออ จะเป็น feel นั้นแต่ก็คือไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็จะเป็นแบบแรงบันดาลใจจากพวกเสื้อผ้ายุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืมสวยดีค่ะ น่ารักดีเออหนูอยากรู้มากเลยว่าดีไซเนอร์เนี่ย คือถ้าสมมติว่าเราอยากจะเป็นหรือเปล่า
เป็นดีไซเนอร์ใช่ไหม
อ่าฮะเริ่มจากยังไงคะ
จริงๆมันเริ่มต้นจากความสนใจก่อนอันดับแรก ถ้าเกิดเราสนใจอ่ะ
หนูสนใจ <laughs> แต่ว่าหนูอาจจะไม่มีความสามารถ
สนถ้าสนใจแล้วก็ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถมันมันทำได้อ่ะ จริงๆแล้วคือ
จริงเหรอ
ดูเยอะๆดูแต่ก็อย่าเยอะมากจนเกินไปเพราะถ้าเกิดดูเยอะมากจนเกินไปมันจะเหมือนแบบจะไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะมันต้องเป็นตัวของตัวเองดูเยอะลองค้นหาสไตล์ของตัวเองว่าสไตล์ของตัวเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึค่ะ แล้วอย่างพี่ทิมนี่มีไอดอลไหมคะ
ไอดอลพี่คือแม่เพราะแม่พี่เป็นช่างเย็บผ้าแล้วพี่ก็โตในร้านตัดเสื้อผ้าแม่พี่คนเดียวคือที่เป็นไอดอลในการทำเสื้อผ้า
อ๋อ ที่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ ใช่
ทำให้เราเริ่มสนใจเกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือตั้งแต่เกิดมาอาชีพเดียวที่อยากทำคือทำเสื้อผ้า
แล้วมีเห็นอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ก็เป็นสเก็ตงานที่พี่ทำไว้ใช่
สเก็ตงาน
ก็จะเป็นแบบว่าคร่าวๆคอลเลกชันใหม่แล้วก็เป็นโปรเจกต์แบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้พี่ก็ทำพวกชุดยูนิฟอร์มทำอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อ ดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อืม แล้วคอนเซปต์หรือคอลเลกชันต่อไปที่กำลังจะทำเนี่ย มีเป็นคอลเลกชันอะไรคะ
ตอนนี้พี่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกผ้าไทยอยู่
อ๋อฮะ
พี่สนใจพวกผ้าหม้อห้อมผ้าย้อมครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้พี่กำลังทำคอลเลกชันเล็กๆให้รายการทีวีรายการหนึ่ง
จะออกมาเป็นรูปแบบไหนเอ่ย
ก็จะเป็นแบบใช้ผ้าไทยทำแต่แบบว่าทำให้เป็นเสื้อผ้าแบบทันสมัยวัยรุ่นใส่
อ๋อ
อืมอย่างตัวเนี้ย
ถ้าเกิดเราอยากจะใส่เสื้อผ้าของไฮดี้เนี่ย ผู้หญิงที่จะใส่เนี่ยต้องมี character ยังไงคะ
จริงๆแล้วผู้หญิงไฮดี้อ่ะมีสิ่งเดียวที่สำคัญเลยคือความมั่นใจแค่นั้นเอง
อ
อืมื
ม
สไตล์เสื้อผ้าก็จะแบบว่าแต่พี่จะเป็นคนทำเสื้อผ้าค่อนข้างเซ็กซี่นิดๆแต่แบบว่าไม่อนาจารอ่ะ
ไม่ได้โป๊มาก
ก็คือถ้าเกิดจะแบบเซ็กซี่ก็จะเป็นแบบโชว์หลังแค่แบบว่าพอแบบเซ็กซี่ดูแพงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หลักสำคัญของผู้หญิงไฮดี้เลยคือความมั่นใจแค่นั้นเอง
อยากเป็นไฮดี้บ้าง
โอเคเริ่มมั่นใจก่อน
<laughs> โอเคหนูอยาก
<laughs> ได้เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนลุค
จริงอะ เอาเลย พร้อม แล้วเดี๋ยวช่วงเนี้ยค่ะ เทรนด์ในการแต่งตัวใช่แบบไหนมาเอ่ย
แต่งตัว สำหรับพี่นะ
อือฮึ
พี่ไม่เคยมีเทรนด์
จริงเหรอ
ใช่พี่ทำทำตามความรู้ทำตามความรู้สึกหมดเลยคือแล้วก็ชอบชอบก็ทำอ่ะเออ
<laughs> อืม อ๋อ ดีเลยค่ะ
เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้
เราแตกต่าง
option ในการเลือกซื้อเสื้อผ้ามันมีเยอะอะ
เยอะมากด้วย
ใช่เยอะมากมันเพราะฉะนั้นอะเทรนด์มันก็จะมีแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนอะคืออย่างบางคนเป็นฮิปปี้บางคนชอบแบบฮิปฮอป
ใช่
street อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนไปเทรนด์มันก็แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นพี่เลยไม่มีเทรนด์
อืม แต่แท้ <laughs> ดูสูงขึ้นมาทันที ดูแบบ เอ้ย ไม่เคยแต่งอย่างนี้
อันเนี้ยดูเป็นผู้หญิงไฮดี้มีกลิ่นอายของความเป็นวินเทจนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หน้าแต่มันไม่แบบไอ้นี่มากแต่ก็ดูเข้ากับตัวเองรู้สึก
ใช่จุดชนจุดใส่จุดกับจุดแล้วก็มี detail ตรงคอระบายสีฟ้าๆรองเท้าสีชมพูซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นสีต้อง
น่ารักดีค่ะ
match กันหมดทั้งตัวก็ได้ไงอืมแต่มันอยู่ในโทนเดียวกันอะไรเงี้ยก็น่ารัก
ที่เลือกชุดนี้ให้เพราะว่ามันเข้ากับบุคลิกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดเป็นแบบแบบอื่นก็จะพี่ว่าจะดูเซ็กซี่เกินไป
อ๋อ
พี่ว่าอันเนี้ยดูเหมาะสมกับวัยและเหมาะสมกันหมด
อ๋อ ห
<laughs>
นูชอบด้วย <laughs> น่ารักดีค่ะ
โอเค มาจัดไป
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อกี้
ครับ
โอ้จำตัวเองไม่ได้เลย <laughs> ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้
สวยเลยใช่ไหม ได้แต่เมื่อกี้สวยเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ แล้วนี่หิวหรือยังฮะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนเราไปพาหุรัดกันจะได้ไปซื้อของเพื่อมาจัด display กันที่ร้าน
โอเค
ภารกิจวันนี้
ภารกิจวันนี้คือจัด display
ใช่จัด display ที่ร้าน
โอเคค่ะ ไปเติมแรงก่อน
ได้เจอกันที่เดี๋ยวพี่พาไปกินร้านแซล
แซล
ตรงสุขุมวิทสี่สิบเก้าร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอเค นำเลยค่ะ
เชิญไป
ถึงแล้วค่ะ สุขุมวิทสี่สิบเก้า
ไป
ไปไปไหนต่อดี
นี่ค่ะร้านประจำพี่ตรงนี้
ร้านอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวแซล
แซล โอ้ยชื่อร้านแซล
ชื่อรับรองแซ่บ
ขอบคุณค่ะใจดี ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ร้านนี้เลยแซล
โอเค
จะดึง
ร้านนี้เป็นร้านประจำของพี่ทิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่มาทุกอาทิตย์ค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ชอบมาก
พิเศษยังไงอ่ะ
อร่อยอ่ะแซ่บ
จริงเหรอคะ
อืมต้องลองต้องลอง
แล้วมีเมนูแนะนำไหมคะ
ถ้าแนะนำพี่ชอบกินเกี๊ยมอี
เกี๊ยมอ
เออใช่เส้นเกี๊ยมอีที่นี่เขาทำเองแล้วแบบสดอร่อยเออ
ี อ๋อ
บะหมี่แบนก็อร่อย
เรารู้จักร้านนี้แน่ก่อน
เห็น เออเห็นเห็นเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมานานแล้วอะประมาณสามสิบสี่ปีอะ
โห
เออเท่าอายุพี่เลยอะเออ
<laughs> ไม่ต้องบอกอายุก็ได้
เก่ามากเก่าแก่มาก
ใช่ได้เลย
บ่งบอกถึงความอร่อย
โอเค เชื่อร้าน
ก็เอาเกี๊ยมอีนะแล้วก็บะหมี่แบนแห้ง
ค่ะ ได้
โอเคพี่สั่งให้เอาเกี๊ยมอีน้ำต้มยำพิเศษแล้วก็บะหมี่แห้งครับอ่าวุ้นใบเตยสองด้วยครับ
โอเค วุ้นใบเตย
ใช่ดำวุ้นใบเตยอร่อย
เขาทำเองปะคะ
น่าจะทำเองนะ ครับ อันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตะเกียบอยู่ตรงโน้น
ได้ครับ
ครับ
แห้งขอบคุณ
ขอบคุณค่
บะหมี่แมน
ครับ
ะ
เปียก
เดี๋ยวหนูชิมก่อน
ชิมก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรุงจะดีมาก
ชิมก่อนปรุง <laughs> พี่บอกหมูสับอร่อยใช่ไหม
ใช่หมูสับอร่อยมากพี่จะต้องสั่งพิเศษหมูสับทุกครั้ง
อร่อยจริงๆอ่ะ เออเอออร่อยอร่อยอร่อย พิเศษหมูสับได้ไหมคะ ทันไหมไม่ทัน
<laughs> เอ้ยมันที่มันสับพิเศษให้อยู่นะ
อ้อเหรอคะ เออหมูสับเขาอร่อยจริงๆด้วย
นะ
มันนิ่มๆนุ่มๆแบบ
ใช่
ไม่เหมือนแบบของที่อื่น ถ้าท่านผู้ชมอยากมาทานเราต้องบอกว่า
สุขุมวิทสี่สิบเก้า
ร้านแซว
ใช่ใครๆก็รู้จัก
ใครๆก็รู้จักนี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเส้นเกี๊ยมอีเท่าไหร่
ใช่หากินยากตอนที่นี่แบบสุดอะ บางวันมาหมด
อืม
เห็นเพื่อนพี่บอกว่าหมี่แบนก็อร่อย
อร่อย
อร่อยฮะ
อิ่ม <laughs> อร่อยมากเลย
เป็นไงอร่อยปะ นะ
อืม มีวุ้นด้วยอ่ะ
ใช่อันนี้วุ้นใบเตยค่ะ
อร่อยมากเลย ไม่หวานมาก
ใช่กำลังดี
เสร็จแล้ว ไปไหนต่อกันดีคะ
เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นพาหุรัดไปดูของทำงาน
ดูของ
ใช่พวกผ้าอะไรเงี้ย
อ๋อไป
อืม ได้เลยค่ะ
ไปเลย ไป ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ อึ๊ส ไม่จ่ายตังค์เหรอ
นำเลย
<laughs>
Lights out, shoot up the station. T V's dead, where's it to run? Watch everybody come undone. Lights out, we'll make it easy, we'll make it fun. Won't let them see now how they won. Still, I play another round.
เย้ถึงแล้ว
โอเคนี่ถึงแล้วครับอันนี้พาหุรัตน์ เดี๋ยวพี่จะพาไปเดินดูของทำ
ค่ะ
display กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมพี่ถึงมาที่นี่ทำไมถึง
มันมีทุกอย่างอ่ะเลือกได้ทุกอย่าง
มีร้านประจำไหมคะ
มีก็มีร้านผ้าประจำแล้วก็จะมีที่พี่ชอบเดินละห้างไนติงเกลอืม
อืม นำเลย
ปะ
Wiped out, no concentration. They got us basking in a storm. I watch it as it loses form. I doubt they even see me. That's what I want. A casualty, but I am front. And I know what it's about, darling. Don't got to worry, locked and tight, darling.
มีผ้าแบบไหนที่แบบทำกระเป๋าได้ แบบแนะนำบ้างไหมคะ
พี่ว่าผ้า ผ้าหนาๆที่ทนๆหน่อยเพราะถ้าผ้าผ้าบางมันขาดง่ายไง
อืม
อะไรก็ได้ที่เนื้อหนาๆพี่ว่าทำกระเป๋าได้หมดอ่ะ จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะ
เออมันก็วิ้งวิ้ง
นะกำมะหยี่น่ารักดีเนาะ
เออมันก็เก๋ๆดีนะ
ใช่แล้วมันยืดนิดด้วย
แล้วก็
พี่ว่ามันก็ดูเป็น texture ที่แปลกดีด้วยทำเป็นกระเป๋านะ
เออ create แบบดีๆนะ
ใช่จริงๆทำกระเป๋าเรียบๆแต่เป็นผ้านี้ก็น่ารักแล้วอะ สีสีดีด้วย
คิดอยู่ ทำแบบหนูที่หนูคิดไว้หนูจะเป็นอย่างเป็นกระเป๋าสะพายค่ะแต่ว่าเอ่อแพ็กเกจเป็นรูปหัวใจมันเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
Darling, don't got to worry, locked and tight,
มีเป็นแบบมีมีเป็นแบบพลาสติกไหมอะครับอยากได้เป็นพลาสติก เนี่ยกระดุมเก่าดูดิ เป็นกระดุมเก่าหมดเลยนะ อันนี้อันนี้อันนี้พลาสติกเหรอครับ
No concentration, they got us basking in a storm. I watch it as it loses form. I doubt they even see me. That's what I want. A casualty, but I am front. And I know what it's about, darling. Don't got to worry, locked and tight, darling.
ครบแล้วค่ะ อวดอวด ชอบมากเลย
ไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะได้กลับร้านไป
โอเค
ลองจัด display กันที่ร้านดู
โอเคค่ะ ตามไปดูที่ร้านเลย
I'm still shaking my head. The one you can't account I keep just one step ahead. There's no place to run. Darling, don't have to worry, you're locked and tight. Darling.
โอ้ยร้อนมากเลย ค่ะ ไหนเอ่ย ทำอะไรเอ่ย
จัด display กันเดี๋ยวนี้เรามาลองจัดหุ่น display กัน
โอเค
เดี๋ยวให้ปีใหม่ลองจัดดูลองเลือกเสื้อผ้าลองแบบว่า
เลย
match ชุดอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
จัดหุ่น
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย สอง
เอาที่ซื้อมา
สองแต่ที่ซื้อมาได้ prop prop ต่างๆอะไรเงี้ย
โอเค prop เอาในร้านได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เสื้อผ้าในร้านแล้วก็ใช้ prop ที่เราได้มา
โอเค
จัดเข้าหุ่น
นี่หมวกนี่ไงเราซื้อมาหมวก
ไม่มั่วเพื่อ
ตัวนี้ไอ้หุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่สองตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะช่วยด้วยละกัน
โอเคหนูก็จะลองพี่เลยทีนี้ ใส่หมวกก่อนเนาะ
ธีมเป็นแบบทะเลทะเลละกันนะเอาเป็นแบบว่าธีมทะเล
ทะเลได้ได้
อย่างนี้ก็เป็นบิกินี่
โอ้นี่ก็น่ารักดี
ใช่
แหมแต่งไม่ได้เข้ากับตัวเองเลย
อันนี้คือทำ display
ไม่จริงๆอยากทำแบบจากแต่งแบบนี้แต่แต่งให้หุ่นก่อน
ลองดู ใส่ที่หุ่น
ใส่ยังไงล่ะเอ่ย ใส่ไม่เป็น แยกกัน
ใช่แล้วก็
อุ๊ย
แบบนี้นะ แล้วก็ ลองเลือกเสื้อ
ตัวนี้มันจะดำไปไหมคะถ้าเกิดใส่
เสื้อดำแบบเป็นสีสีหน่อยไหมเพิ่มสีไม่งั้น
อันนี้
<coughs> display มันจะต้องมีอะไรที่มันดูโดดเด่นออกมาหน่อยใช้สีช่วย
ตัวนี้แล้วกัน
ใช่ ก็ใส่เป็นบิกินี่
<laughs> ทำยังไงเอ่ย
ผูกคอแล้วก็จะผูกด้านหลัง อ่ะ แล้วก็อันนี้ผูก โอเค อีกชุดหนึ่งอยากให้ดูให้มันดูลิงก์กับอันนี้หน่อยให้ดูเป็น feel ทะเลทะเลอันนี้เราจะมีเป็นโทนสีเขียวอยู่บ้างแล้วเราอาจจะ drop สีอื่นใส่ลงมาในนี้หน่อยก็ได้
นี่ตัวนี้เลยเหรอหรอ
ลองลองเลือกดูว่าใส่กับอะไรใส่กับอะไรเหมาะลองลองลองเลือกเลือกดู ก็จะเป็นบิกินี่สีม่วง
อ๋อเห็นแล้ว
กางเกงขาสั้นสีเขียวข้างบน
ชึบ
เอออันนั้นอะ
นี่ นี่
ใช่เอามาใส่กับอันนี้ก็
แล้วใส่กับแล้วก็ใส่สีดำไหมคะ
ใส่กับใช่แล้วใส่กับสีดำแทนอืม
อืมโอเคเออหนูอยากรู้ว่ามาตรฐานของไซส์หุ่น
ก็จะมี S M L เหมือนหุ่นคนเลยอะค่ะ
อ๋อมีตามไซส์เลยเหรอคะ
ใช่ S กับ M กัน
อืม คนนี้ท่าทางจะเปรี้ยวกว่า อย่างหุ่นแบบนี้มันไซส์อะไรคะ
ไซส์ S ค่ะ
ถึงว่าเล็กมาก
ข้างหลังผูกคอผูกให้มันแน่นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หนูผูกมาแล้วมันห้อยเดี๋ยวหนูผูกใหม่
อ๋อจับปรับใช่ไหม่
ใช
ก็คือปล่อยนี้ห้อยก็ได้แล้วก็ดึงตัวนี้ตึงเอา
อือฮึ ได้ค่ะ
แล้วก็เวลาจัดอย่างเงี้ยก็ดู จัดหน้าหุ่นจะไว้ด้านไหนเราจะโชว์ detail ด้านหลังดู composition ของมันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ <coughs> ตัวนี้หันมาด้านหน้าแล้วใช่ปะ
อือฮึ
ตัวนี้อาจจะแบบหันด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้
โชว์ detail อะไรพวกนี้อย่างนี้ไม่ต้องหันมาเต็มตัวก็ได้แล้วก็อย่างจะแบบ เราจัด display คู่กับรองเท้าแบบอะไรอย่างเงี้ย อืม คู่อย่างเงี้ย ตัวนี้ต่อตัวนี้พี่ว่าน่าจะใส่ตัวนี้น่าจะโอเค ลองถือ
ขอแขนด้วย
ช่วยคุณอีกแบบหนึ่ง โอเคใส่แขนเข้าไปอย่างนี้ ไปโอเค จัดเข้าไป ก็จะเป็นมุมนี้ก็ feel แบบ
เสร็จแล้ว
ใช่
ทะเล
feel ทะเล
on the beach ชะดาน
นะ
ถ้าหนูใส่อย่างนี้ไปทะเล
แล้วก็แบบนี้ก็ใส่แบบบิกินี่
คนเขาตกใจแน่เลย แต่ชอบตัวนี้มาก
ใส่บิกินี่ข้างใน ใช่ก็เป็น feel ทะเลทะเลเราสามารถจัด prop อย่างอื่นใส่ก็ได้ก็เอาดอกไม้มาวางหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่ ผลงานของน้องปีใหม่ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ต้องใช้ประสบการณ์ กว่านี้เยอะๆแต่ถือว่าครั้งแรกถือว่าโอเคครับเรื่องการ match สีเลือกสีเลือกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องฝึกฝนอีก เยอะเหมือนกัน <laughs> อันนี้ค่ะ ใช่ก็มีแววได้อยู่ในเรื่องการเลือกสีเลือกอะไรเงี้ยครับก็ต้องใช้เวลาเพราะของเราของอะไรก็ตามมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะฮะอันนี้ถือแค่ครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยต้องขอบคุณพี่ทิมนะคะซูเปอร์ไกด์ดีไซเนอร์ของเรานั่นเอง ก็ที่พามา เปลี่ยนลุคซึ่งไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน <laughs> ไม่เคยแต่งตัวอะไรอย่างนี้มาก่อนซึ่งก็เออแปลกไปอีกแบบนึงเนาะ <laughs> แล้วก็สนุกมากๆที่ได้มาจัด display ให้กับหุ่นจัด display เสื้อผ้าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะไป เอาเสื้อผ้าไปจัดกับหุ่นได้มาลองนี้ก็สนุกมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยเกี่ยวกับแฟชั่น ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Super Trip ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่โอกาสหน้ากับปีใหม่ แล้วก็ซูเปอร์ไกด์คนต่อไป ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครติดตามครั้งหน้าเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขโมย
La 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 la.